หลวงปู่คำผู้ชำนาญการเฉพาะพระเครื่องสมเด็จกล่าวไว้ว่า พระสมเด็จองค์แท้จริงนั้น หมายถึง พระที่สมเด็จโตท่านสร้างไว้สมัยที่ยังมีชีวิตอยู่ ระหว่างปีพุทธศักราชสองพันสามร้อยห้าสิบ
เชียงแสนท่านจะล่ำล่ำนะฮะ หน้าท่านจะสี่เหลี่ยม
ถึงปีพุทธศักราชสองพันสี่ร้อยสิบห้าเท่านั้น
นะครับวันนี้วันอาทิตย์นะฮะวันอาทิตย์วันอาทิตย์
สมเด็จโต ได้สร้างพระไว้ตั้งแต่ยังเป็นพระโต
นะครับเดือนสิงหานะครับวันอาทิตย์นะฮะ
หรือขรัวโต
วันที่สิบสิงหานะฮะวันอาทิตย์นะฮะ
จนมาเป็นพระครูบาทองคำท่านทำพระสี่เหลี่ยมชิ้นวางเอาไว้มากมาย
ถ้าดูเชียงแสนท่านจะล่ำใหญ่นะฮะท่านดูเดี๋ยวผมโยกไปหา
แจกบ้าง ไปเก็บกลุ่มตามวัดต่างๆบ้าง
สุโขทัยนะครับท่านดูเชียงแสนฮะล่ำใหญ่นะฮะทุกองค์นะฮะ
เมื่อท่านโต ได้สมณศักดิ์เป็นพระราชปัญญาภรณ์
คลิปต่อจากคลิปที่แล้วนะครับ
สร้างพระขึ้นมาหกสิบพิมพ์
นะคลิปคลิปที่แล้วเชียงแสนสามองค์เนี่ยคือองค์ที่หนึ่ง
แล้วแจกตามวัดต่างๆวัดไหนมาขอก็ให้ทุกวัด
องค์ที่สอง องค์ที่สามนะวันนี้วันอาทิตย์นะฮะ
เมื่อท่านโต
คนเกิดวันอาทิตย์นะฮะบูชานะเลขหกนะครับ
ได้สมณศักดิ์เป็น พระเทพทวีศรีวิสุทธินายก
นี่สุโขทัยท่านดูนะฮะ
ท่านทำพระพิมพ์แจกญาติโยมมากยิ่งขึ้น
นะเขาจะคนละหุ่นสุโขทัยท่านดูนะ
มีผู้แกะแม่พิมพ์มาถวายเพิ่มมากกว่าทุกครั้ง
เขาจะเพียวๆชะลูด
ก็ยังไม่พอแจก
ครับ นะเขาชะลูดท่านดูสุโขทัยนะเราเรามาดูเนื้อนะ
ต้องเอาพระที่เหลือเก่าๆมาแจกแทน
ดูที่ว่าเนื้อสุโขทัยกับ
เมื่อท่านโต ได้สมณศักดิ์
เนื้อเชียงแสนนะ
ก็ทำพิธีสมภพ
ผมเห็นคลิปที่แล้วเชียงแสนเนื้อเขาจัดนะฮะท่านดูนะเนื้อเขาจัดมากนะท่านดูนะฮะ
ทำพระไว้สี่ คือพิมพ์ปรกโพ พิมพ์เกศจรดชนซุ้ม
เนื้อยังกับน้ำตาลปี๊บมาจัดครับ
พิมพ์เกศทะลุซุ้ม พิมพ์ฐานแซม
แล้ว ผงเกสรเนี่ยเป็นเม็ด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 นะท่านดูนะฮะ
เนื้อข้าวสุก กล้วย เศษอาหาร
ผงเกสรคือคือมวลสารเนี่ยร้อยแปดนะฮะร้อยแปดชนิดนะฮะ
และชานหมาก ที่เจ้าพระคุณสมเด็จฉันแล้ว บวบหรือหอย
นะที่ที่เคยคลิปผ่านมานะที่ประวัติท่านนะ
ขี้ตะไคร่ใบเสมา
ของแท้เขาจะเป็นแบบนี้นะครับ
นำไว้เคี่ยวจนเป็นยางมะตูม
เขานวดเป็นปีนะท่านดูเนื้อเขาโอ้โหหนึกท่านท่านดูเนื้อนะครับอันนี้คราบแป้งไม่มีไม่เคยสัมผัสมือนะฮะ
อย่างละห้าพัน เป็นพิมพ์ของคุณหลวงสิทธิ์ พระพิมพ์นี้สวยงามพอสมควร คนในวังมาขอกัน
อยู่ในตลับนะฮะท่านดูนะท่านดูคราบแป้งเนี่ย
ท่านโตบอกว่า
ปิด
พระที่ให้ไปนั้น
เนื้อจริงๆเขาเนื้อแบบนี้ครับท่านเนื้อเดียวกันครับ
ให้ไปเพื่อทำมาหากิน
เนี่ยเนื้อจัดๆอันเนี้ย
แล้วบอกว่า
อันนี้คราบแป้งเขาน้อยนะฮะเขาไม่ได้โดนมือนะคราบแป้งเขาน้อยนะฮะ
ถ้าหมดแล้วอย่ามานะโยม ปรากฏว่า
นะผสมคราบแป้งน้อยนะท่านดูเลยครับ
คนที่ได้พระไปในครั้งนั้น รวยเป็นเจ้าของธุรกิจใหญ่โตกันทุกคน
นะเขาจะ ก็จะเหมือนน้ำตาลปี๊บท่านดูแล้วเนี่ยอันนี้คราบแป้งก็ผุดมาสมบูรณ์นะอันนี้ท่านดูสังกตินะ
ในระหว่างปีพุทธศักราช สองพันสามร้อยเก้าสิบแปด
ดู
องค์สมเด็จพระพุทธาจารย์โต
ช่างกษัตริย์นะนะฮะเขาเขาละเอียดทุกอย่างนะท่านดูนะ
รังสี ท่านเดินทางไปเยี่ยมญาติที่กำแพงเพชร
ท่านดูหน้าตานะคลิปที่แล้วบอกนะฮะที่ที่ดูนะเดี๋ยวเราไปดูเนื้อเชียงแสนอ่าสุโขทัยกันนะ
ได้ไปอ่านตำนานลานเงิน ก็นำมาถวายที่วัดสนิท ทำให้รู้ถึงวิธีการสร้างพระเครื่อง
นี่เชียงแสนนะเขาจัดนะเนี่ยคราบแป้งครบหมดเลยเนี่ย
ตามวิธีของฤาษีสิบเอ็ดตน อีกทั้งยังพาไปขุดค้นหาพระที่เชียงใหม่
นะครับ แล้วถ้าดูช่างกษัตริย์ดิครับเขาขดยุบรัดสะบัดผิวครบสูตรครับบล็อกไม้เสี้ยนไม้เส้นยันยันนะฮะ
วัดพระบรมธาตุที่พังทลายลงมา พบพระซุ้มกอ และพระกริ่งทุกเศรษฐี
ทุกอย่างอะครบสูตรนะท่านดูนะเสี้ยนไม้วิ่งกันเป็นเส้นเลยนะท่านดูนะฮะ
ที่แตกหัก มาก ถึงวันหนึ่ง
ขดรัดยุบนะฮะเหมือนกระดูกนะท่านดูนะฮะรัดแบบ
ท่านเจ้าพระคุณสมเด็จโต ก็เก็บเอาพระที่แตกหักกลับมา
นะท่านดูนะเรามาดู
ผสมกับพระรอง
สุโขทัยท่านดูนะเขาจะชะลูด
ผงพระสุพรรณ
ถ้าดูเนื้อเนี่ยเราเราดูเนื้อพร้อมกันนะโอ้โหเนื้อเขาจัดจริงๆนะเชียงแสนเรามาดูสุโขทัยเนื้อเขาจัดขนาดไหนท่านดูนะฮะ
ผงพระซุ้มกอ ผงพระนางพญา ที่ท่านเก็บสะสมไว้ก่อนหน้านั้น มาสร้างพระสมเด็จรุ่นเบญจภาคีวัดระฆัง อย่างพิถีพิถัน
นะครับท่านดูเนื้อนะฮะ
มองดูด้วยตาเปล่า
เนี่ยรอยสะกิดผิวนะเหล็กจานโดนนะฮะท่านดูนะฮะ
จะเห็นเนื้อพระ สีคล้ายงาช้าง
ท่านดูเนี่ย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 เห็นไหมรอยเหล็กจานตัดเนี่ยยันทั้งนั้นเลยตรงนี้นะฮะอวิสุนุสาวติคนวันอาทิตย์นะฮะ
และแตกลายงาคล้ายสังขธง มองเห็นมวลสารต่างๆสวยงาม ไม่เหมือนพระองค์
ฐานล่างนะมะอาอุนะมะพะทะนะฮะท่านฐานล่างนะข้างหลังเหมือนยอยักษ์นะ
ต่างๆที่สร้างมาแล้ว เจ้าพระคุณสมเด็จโต ท่านจะสร้างพระชุดนี้ไว้
ตัวทะนะท่านดูนะ
แจกแก่เจ้านายชั้นสูง
เนี่ยท่านดูนะฮะสุโขทัยท่านดูนะ
หรือเชื้อพระวงศ์
เขาก็ไม่ใช่เป็นเป็นสองนะสุโขทัยท่านดูนะฮะ
และวันที่ท่าน ได้รับสมณศักดิ์ขึ้นเป็นสมเด็จพระพุทธาจารย์
ท่านสุโขทัยเลยครับ
ต้องทำกันเป็นพิเศษหน่อย
นะท่านดูสุโขทัยนะแล้วท่านท่านดูอู่ทองนะ
เมื่อท่านโต ได้สมณศักดิ์ขึ้นเป็น
ท่านดูนะฮะเขาไม่เหมือนกันนะฮะท่านดูนะฮะเขาท้วมผิดกันท่านดูนะฮะ
สมเด็จพระพุทธาจารย์ เมื่อปีพุทธศักราชสองพันสี่ร้อยเจ็ด ก็ได้นำพระชุดเบญจภาคีที่สร้างเตรียมไว้
หน้าตาเขามีทุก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 องค์ช่างกษัตริย์นะฮะให้ดูโครงหน้าดูหน้าตาท่านดู
หลังกลับจากนักเรียนญาติที่กำแพงเพชร มาแจกในงานฉลองสมณศักดิ์ที่วัดระฆัง
เชียงแสนนะฮะท่านดูนะฮะเขาล่ำนะแต่สุโขทัยเขาจะเขาจะอีกฟอร์มหนึ่งเขาจะเพียวชะลูดท่านดูนะ
โดยสร้างตามสูตรพระซุ้มกอกำแพงเพชร ดังจะเห็นได้ว่าพระสมเด็จจะมีลักษณะโค้งมนเหมือนกับพระซุ้มกอ
นะเขา เขาเพียวชะลูดนะ แล้วท่านดูนะสุโขทัยสุโขทัยเขาเพียวชะลูดเลยท่านดูนะเขาเขาบิดบิดเลยเพราะยกมือนะ
เพราะว่าพระซุ้มกอกำแพงเพชร เป็นต้นแบบของพระสมเด็จวัดระฆัง ปู่คำได้บอกว่า
เขาแกะบล็อกก็ตรงอยู่แล้วนะฮะท่าน
ต่อไป พระชุดเบญจภาคีนี้
ท่านดูนะครับ
อย่าว่าที่จะหาไว้บูชาเลย
นะฮะท่านดูนะฮะ ครับเดี๋ยวเดี๋ยวดันไว้ก่อนนะจะหล่นนะท่านดูนะ
หาดูก็ยังยาก คนสอดแสวงหากันมาก
ท่านดูนะจะหล่นนะท่านดูเดี๋ยวเปลี่ยนแบบใหม่จะหล่น
เพราะคนที่ได้ไปก่อนหน้านั้น มีประสบการณ์
นะครับ
ทำให้ผู้ที่เอาไว้บูชา
เราสดๆนะฮะวันนี้วันอาทิตย์นะฮะ
แคล้วคลาดปลอดภัย
เดี๋ยวผมหาอะไรลองข้างล่างนะจะหล่นนะ
รอดตายราวปาฏิหาริย์ และร่ำรวยมาแล้วมากมาย
นะครับลองได้เท่านี้นะ
นักเลงพระเครื่องทุกคนยอมรับว่า
นะครับท่านดูนะฮะ
พระของท่านเจ้าพระคุณสมเด็จโตพรหมรังสี
เราเห็นแล้วนะเราเรามาดูเรามาดู สุเชียงแสนกัน
ในยุคนั้น ดังสุดขีด
นะเขาเขาจะหล่นนะเขาจะหล่นนะวางเขาจะหล่นท่านดู
ราคาที่ขึ้นสูง และยังหายาก
เรามาดูเชียงแสนกันท่านดูนะ
ไม่ค่อยมีหลุดออกมาปรากฏสู่สายตาผู้คนทั่วไปเท่าไหร่นัก
นะครับท่านดูนะเนื้อเราอย่างนี้เนื้อไม่เห็นต้องขยายเรียนท่านทราบนะเชียงแสน
พระของสมเด็จพิมพ์เก่าๆยังมีอยู่กับลูกหลานเจ้านายชั้นสูง
เราคุยกันวันอาทิตย์นะฮะ
หรือเชื้อพระวงศ์อีกมากมาย
เราคุยกันทุกวันนะวันนี้วันอาทิตย์ท่านดูนะท่านดูนะคราบแป้งยังอยู่นะฮะ
แต่เขาไม่เอามาอวดกัน เหมือนอวดพระ
คราบแป้งยังอยู่
พระที่ท่านโตทำครั้งแรกตั้งแต่ยังเป็นพระลูกวัด
อันนี้ก็คราบแป้งอยู่อีกสภาพหนึ่งนะฮะท่านดูคราบแป้งอยู่สองสภาพ
จนได้สมณศักดิ์เป็นพระธรรมเกสุพจน์ พระรุ่นนี้
นะครับเราเอากล้องเข้าไปดูนะฮะท่านดูท่านดูเนื้อท่านเนี่ย
ผสมด้วยน้ำผึ้ง และน้ำอ้อยเท่านั้น เนื้อพระจะแห้ง
ท่านดูเนื้อสมเด็จครับดูโครงหน้าครับ
เปราะ และแตกหักง่าย ต่อมาเป็นสมเด็จแล้ว
นะท่านดูโครงหน้าดูขดรัดยุบนะไม่ไม่ต่างกันเลยนะฮะ
จึงมาใช้น้ำมันตังอิ้ว หลวงอาจารย์เจรไนเป็นผู้แนะนำให้ใช้น้ำมันตังอิ้วตั้งแต่นั้นมา
คลิปที่แล้วเชียงแสนคลิปนี้สุโขทัยท่านดูนะฮะ
พระสมเด็จแต่ละพิมพ์แต่ละชนิด
นะครับ ลังนี้ดีฮะเขาบอกที่บ้านก็มีแค่ทางเดินนะนอกนั้นเต็มไปหมดครับแบ่งเข้ามันนิดหน่อยครับ
ท่านเจ้าประคุณสมเด็จโต ท่านสร้างเป็นพุทธบูชาและแจกฟรี ไม่มีการซื้อขาย
นะท่านดูนะฮะ
จึงไม่จำเป็นต้องทำตำหนิ
เนี่ยแจกเนี่ยเนี่ยเนี่ยเจ้าใหญ่นายโตเนี่ยเขามีเยอะฮะ
หรือเครื่องหมายใดๆไว้ที่ตัวพระ ส่วนเส้นข้างหรือหวายพระเขี้ยวที่ครอบองค์พระ
แบ่งท่านมาหน่อยหนึ่ง ท่านดูครับ
ชิดซ้ายบ้างขวาบ้าง
ท่านดูนะฮะท่านดูนะฮะท่านท่านดู
ไม่เท่ากัน เกิดจากการตัดพิมพ์
สุโขทัยเลยครับดูหุ่นท่านเนี่ย
ไม่ใช่เกิดจากแม่พิมพ์ จะเอามาเป็นมาตรฐานตายตัวไม่ได้
แล้วหุ่นเดียวกับลุงพุทธสุโขทัยนะฮะหุ่นก็
การสร้างพระของท่านเจ้าพระคุณสมเด็จโต
ก็ชะลูด
ท่านสร้างในวาระและเวลาว่าง
นะครับอันนี้มือไม้ โดนต้องเช็ดนะเนี่ย
ไม่ได้กำหนดจำนวนว่าจะสร้างเท่าไหร่
ทั้งนั้นนะฮะ ไม่ได้เช็ดนะท่านดูนะฮะ
มีมากบ้าง น้อยบ้างไม่เท่ากัน
ต้องเช็ดนะท่านดูนะฮะ
ผู้ช่วยในการสร้างพระสมเด็จชุดเบญจภาคีนั้น
นะครับเดี๋ยวท่านดูนะต้องเช็ดนะฮะถ้าท่านดูนะฮะผงท่านเป็นแบบนี้นะ
นอกจากท่านเจ้า พระธรรมถาวรช่วง
ท่านดูนะครับเนี่ยผงไม่แพ้เชียงแสนเลยนะ
และนายน้อย ก้อย สองคนที่กล่าวมาแล้ว
ท่านดูนะฮะเชียงแสนก็จัดแล้วนะเนี่ยเนี่ยจัดมากเลยทุกองค์ทุกองค์นี่คลิ้งตรงนี้ดีไม่หล่นไปข้างล่าง
ยังมีอีกหลายท่าน ที่ช่วยกัน พระภิกษุโท พระภิกษุภู
เนี่ยดูได้เชียงแสนก็จัดนะฮะ
ต่อมาคือหลวงปู่ภูวัดอินทร์ พระเกจิอาจารย์ชั้นยอดอีกองค์หนึ่งของเมืองไทย
เดี๋ยวนี้ออกก่อน
พระภิกษุแดง
เราคุยกันนะฮะเราคุยกันนะกินกาแฟนะฮะท่านดูนะฮะ
พระภิกษุโท สามเณรเล็ก และหลวงบริรักษ์รุกขาพาธ
ท่านดูนะฮะท่านดูนะฮะ เชียงแสนก็จัดท่านดูนะฮะ
แต้โตรัชกาลที่สี่
ท่านดูเนื้อเชียงแสนดูหน้าดูตาดูจมูกดูล่ำเชียงแสนก็ล่ำท่านดูนะฮะ
ซึ่งมีบ้านอยู่ใกล้วัดระฆัง เวลาว่างๆก็มักจะมาช่วยท่านเจ้าพระคุณสมเด็จโต สร้างพระพิมพ์ชุดเบญจภาคี
ล่ำแล้วท่านดูอู่ทองอ่าสุโขทัยแล้วว่า
อยู่เสมอๆการผสม
ล่ำล่ำ ล่ำของสุโขทัยยังล่ำสู้เชียงแสนไม่ได้ท่านดูนะ
ถ้าจะประมูลสมเด็จ ท่านจะเอาผงวิเศษเช่น
ท่านดูนะครับ
ผงปัทมัง ผงอิทธิเจ ผงตรีนิสิเห
นะเราเข้าใจกันแล้วนะ
ผงมหาราชมาใส่บาตร
นะครับวันอาทิตย์นะฮะวันอาทิตย์นะฮะบูชา
แล้วเอาผงที่เตรียมไว้ทั้งหมด มาผสมกันจนครบ
อวิสุนุสารุตินะฮะ
แล้วนำน้ำศักดิ์สิทธิ์ตามที่ต่างๆมาผสมผงให้เข้ากัน
ในคอมก็ลงท่านดูนะครับเห็นไหม เดี๋ยวยกเปรียบให้ท่านดูนะเชียงแสนกับ
จึงเอาน้ำมันผ้าขี้ริ้วมาผสมในจำนวนเดียว
เชียงแสนกับอุ เชียงแสนกับสุโขทัยนะยกให้ท่านดูอันนั้นอันนั้นจะหล่นแล้วท่านดูนะ
จนเป็น ผสมของพระของท่านโต
เนี่ยท่านดูนะเชียงแสนนะ
มีทั้ง พลอย
เชียงแสนอันนี้ครับ
พุกคำ ปลัดโก
ท่านดูนะเชียงแสนผงนะ
และปลัดมิ เป้
ท่านดูนะเชียงแสนผงนะ
พระทั้งห้ารูปนี้เป็นพระคู่ใจของท่านพระคุณสมเด็จโต
นะท่านดูนะฮะ หน้าท่านตรงเวลายกแม่พิมพ์จะเป็นแบบนี้เก๊ไม่เป็นนะฮะ
ลักษณะเนื้อพระสมเด็จชุดเบญจภาคี
แล้วเก๊นี่ยันชัดหมดเลยนะฮะชัดหมดทุกอย่างก็ชัดเกินนะฮะ
สีเปียกอ่อน งาช้าง สอง
ท่านดูนะฮะนะท่านเห็นนะฮะ
เนื้อละเอียดอ่อน
เนี่ยท่านดูนะฮะสุโขทัยกับ
และเป็นลายงา หรือลายคล้ายช้างสังคโลก
เชียงแสนกับสุโขทัยเนี่ยซ้ายมือท่านเนี่ยนะ
สาม เนื้อมีลักษณะชื้น
นะซ้ายมือท่านเนี่ยสุโขทัย
คล้ายเปียกน้ำอยู่เสมอ
นะครับขวามือท่านเนี่ย
เนื่องจากสมน้ำมันผ้าขี้ริ้วมากขึ้น
เชียงแสนท่านดูจะออกชมพูทุกองค์เพราะเกสรท่าน
และแข็งแกร่ง มีวัตถุเล็กๆสีดำและสีแดง
นะครับ
ฝังอยู่ในส่วนหนึ่งส่วนใดของพระ
นะท่านท่านทราบแล้วนะ
องค์
ท่านทราบแล้วนะเนี่ยท่านทราบแล้วนะ
สี่ น้ำหนักเบากว่าพระพิมพ์อื่น
นะครับเราอยู่ที่แสงนะอยู่ที่แสงนะเนี่ยพุทธพุทธา
ห้า ชนิดทรงสามชั้นมีสามอย่าง
พุทเทพุทโธ
สีเหลืองอ่อนเหมือนงาช้าง
อิติปิโสภควานโมพุทธายะรังสีนี่ส่วนมากจะเขียนผิดนะครับ
สีขาว สี มีคุณวิเศษทางคงกระพันชาตรี
นะรังสีสอสออย่างนี้นะสบนะท่านดูนะ
ทางเมตตามหานิยม
นี่นี่รูปของท่านเลยนะ
ทางดลบันดาลให้มีโชคลาภ
รูปท่านนะท่านอุตส่าห์เนี่ยเรียกคำว่าสาอยู่นี่นะฮะ
ทั้งสามอย่าง มีขนาดเดียวกัน
ท่านจานยันทั้งแผ่นนะครับ
คือกว้าง สี่จุดหนึ่งเซนติเมตร
นะท่านดูนะจานจิกลงไปตรงลูกตาท่านดูนะฮะ
สูง หกจุดหนึ่งเซนติเมตร
นะเหมือนพระคันธราชนะ
โดยหลวงปู่ ไทย
สร้างมาพันกว่าปีก็มีรอยเหล็กจานจิกตรงลูกตานั่นนะ
เป็นผู้ออกแบบ คุณหลวงสิทธิ์
แล้วผงก็ผุดขึ้นมานะ
หัวหน้าช่างสีผม นายเจิม
จิกลงไปแล้วก็เอาเอาผงแต้มมาพระคันธราชนะ
นายจร และช่างตกแต่งในพระราชวัง
เคย present ไปแล้ว ปีที่แล้วท่านท่านดูนะครับ
ช่างบ้านช่าง
เนี่ยรูปรูปเขาเรียกรูป
ช่างต่อเรืออู่บาง
รูปต้นแบบนะ
ช่างอ่างทอง
ต้นแบบที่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 มามาทำหนังสือกันนะเนี่ยรูปต้นแบบนะได้ลังนี้มานะฮะ
และช่างอยุธยา แต่ละช่าง ได้แกะแม่พิมพ์มาถวายท่านโตกัน
ไม่นึกไม่ฝันนะได้ลังนี้มาแล้วได้เยอะฮะได้เยอะ
เยอะแยะ มาย ปูคำว่า
เรือยังได้มาเรือมีสมเด็จอยู่ในเรือนะติดสมเด็จโตท่านติดไว้อะ
ท่านโตว่าสวยทั้งนั้น เพราะเจ้าของแม่พิมพ์พระทุกพิมพ์
เรือท่านสร้างนะ
มีเจตนาดีจึงเอามาถวาย
ท่านดูนะฮะ
นี่เป็นคำพูดของท่านโต
ท่านดูนะฮะเนี่ยดูนะฮะดูดูท่านดูเนื้อในสีเขาแบบสารพัดสีท่านดูนะ
ว่า ท่านโตจะไม่พูดว่าแม่พิมพ์นี้สวย แม่พิมพ์นั้นไม่สวย
เนี่ยหุ่นอย่างเงี้ย
ลูกช่างจึงได้แกะแม่พิมพ์มาถวายมากมาย
เชียงแสนครับเชียงแสนที่สมบูรณ์นะไม่เคยใช้นะไม่เคยโดนมือนะ
และผู้ที่แกะแม่พิมพ์มาให้นั้น จะได้เห็นพระที่แกะมาแจกคนที่ไปทำบุญที่วัด
พระใช้เดี๋ยวเดี๋ยวเห็นเจอทำให้ดูพระใช้กันเนี่ยนี่ไม่เคยใช้เลยนะ
เพราะท่านโตไม่ได้เลือกที่รักมักที่ชัง
ผงนี่ ท่านสร้างเสร็จแล้วก็ผงก็ผุดขึ้นมาอย่างเงี้ย
หลวงวิจารณ์ธีรนัย
ไม่เคยสัมผัสมือนะท่านดูนะอยู่ใน
ได้มาแกะแม่พิมพ์ให้ท่านโตอย่างจริงจัง
ในตลับนะไม่เคยแกะมาโดนเลยเนี่ย
สำเร็จแล้ว แม่พิมพ์ของหลวงวิจารณ์
แท้ไปแกะทำไมท่านแล้วมีอรหังทุกองค์นะท่านท่านเข้าใจแล้วนะ
และแม่พิมพ์ที่แกะ ก่อนแทบทุกพิมพ์ จึง
เนื้อนะเนี่ยเนี่ยเดี๋ยวขยายเนื้อท่านดูนะสองเนื้อจัดทั้ง
และสวยงาม มากกว่าพิมพ์ใดๆเวลาจะสร้างนั้น
องค์ไหนก็เหมือนกันท่าน ผงสมเด็จนะองค์ไหนเหมือนกันท่านจะมี
สมเด็จมีดินสอยแท่งใหญ่แท่งหนึ่ง
พิเศษพิเศษที่เรามองเห็นกันนะฮะ
ใช้นายน้อย น้อย
ที่เรามองเห็นกันนะนะ
และอาศัยที่ทำงานมานานแล้ว
ถ้ามีพิเศษทุกองค์ครับถ้าถ้า
และดินสอย ออกเป็นชิ้น
ตรงไหนก็พิเศษเนี่ยอย่างเงี้ย
แล้วนำมาผสมกับเนื้อ
อย่างเงี้ยหงายหงายอย่างเงี้ยเชียงแสนนะดูพิเศษครับเดี๋ยวเดี๋ยวท่านมาดูนะฮะ
แล้ว จึงให้นายน้อย
ท่านพิเศษยังไงคลิปที่แล้วท่านลองดูนะครับ
ช่วยกันเขียนภาพอยู่ในแม่พิมพ์
ท่านพิเศษยังไง ผงไง
ที่ช่างเทพ
ท่านดูนะผงโอ้โหแบบ
และหลวงวิจารณ์เจรไนเป็น
ไปหาดูที่ไหนท่านดูผงผงสมเด็จอยู่ตรงหน้าท่านเห็นไหมฮะ
แกะ เป็นแม่พิมพ์ขนาดเล็ก เบี้ย
โครงหน้าท่านจะมองหาลูกตาจมูกปากครับ
แล้วใส่บาตรเก็บไว้ที่ชั้นใน
ท่านดูนะผงท่านเป็นแบบนี้
วันละสามครั้ง
ผงสวรรค์นะผมเรียกนะท่านดูนะฮะ
คือเช้ากลางวันและ
ผงเผิงผุดขึ้นมาในข้างเนี่ยดูนะครับ
วัสดุที่ใช้สร้างพระ
ท่านดูนะเหมือนน้ำตาลปี๊บไหมท่านดูนะเหมือนไม้สักทองครับ
นั่น เกศกา ละอูสุตาคำ
เนื้อเกสรอยู่ตรงหน้าอกเห็นไหมฮะชมพูท่านดูนะ
วัดระฆัง อ้างคำบอกเล่าจาก
แล้วรอเรืออยู่ตรงนี้นะฮะตรงมือพระหัตถ์
พระธรรมถาวร
ท่านดูเกสรเลยครับรอเรือนะยันวีนะท่านดูนะฮะ
ซึ่งเป็นพระฐานานุ ของท่าน สมเด็จอีกต่อหนึ่งว่า
ท่านเห็นไหมผงเกสรเนี่ยตรงตรงตรงหน้าอกเนี่ย
การสร้างพระสมเด็จผงมรกตนั้น
อย่างเงี้ยทั้งองค์เลยท่าน
ท่านใช้ผง หอยเป็นหลัก เพราะผงหอยด้านใน
เนี่ยฮะผงเกสรให้ท่านเห็นเนี่ยสีชมพู
ส่องประกายสดใส ผสม
ชมพูเมื่อร้อยห้าสิบปีนะท่านแล้วท่านสังเกตให้ดีนะตรงตรงที่ท่านมองเกสรท่านจะเห็นเส้นนะวิ่งผ่านเกสรเนี่ยบนเกสรเนี่ยวิ่งอยู่รอบเกสรนั่นเห็นไหม
เกสรดอก มีใบเสมา น้ำมัน ที่เหลือนั้นกล้วยหอม ในพระอุโบสถ ดินกรุตามพระเจดีย์เก่าๆเศษอาหารและชามหมาก
ท่านเห็นเส้นไหมมีอยู่เส้นหนึ่งท่านเห็นชัดเลยผมก็เห็นนะ
ฉันแล้ว
นี่ละรอยเหล็กจานยันตารางไขว้ท่านนะ
และผงวิเศษในทาแคล้วคลาด และเมตตามหานิยมจากดินสอ
นะท่านดูนะอย่างนี้ทั้งองค์นะนี่นี่เชียงแสนท่านดูผง
ที่จะวัดเขียนอักขระตัวขอม
ผงสมเด็จอยู่ตรงหน้าท่านเนี่ยท่านท่านดูนะ
และเวลา
ดูสิ่งที่ท่านเห็นนะ
พระอาจารย์ขวัญวิสิทโธ
ดูสิ่งที่ท่านเห็นนะผมย้ำนะผมสมเด็จอยู่ตรงนี้นะ
วัดระฆัง อ้าง ได้ยินมาจากคำบอกเล่า
ไม่มีนะฮะในในคอมนี่มีเจ้าเดียวฮะแม่สุมาลีฮะ
กุฏิหนแรก
มีเจ้าเดียวฮะ
ของพระสมเด็จโต ว่า
แก้ไขสิ่งที่ถูกต้องท่านดูผงนะครับ
พระสมเด็จที่สร้างจากทองคำแท้นั้น
จะให้บอกว่าผงเป็นยังไงก็ท่านลองมองนะครับท่านบุตรหลานลองช่วยกันมอง
รอด พระสุพรรณ พระสุตอพระนางพญา
ผงท่านเป็นแบบนี้ผมไม่ทราบว่าจะอธิบายยังไง
และศักดิ์สิทธิ์ไม่เสื่อมคลาย
นะดูสีผงเนี่ยฮะ
ส่งผลทำให้ผู้ที่มีไว้บูชา
เหมือนเขี้ยวเสือนะสีเดียวกันหมดเลยแก้มาสี่สิบห้าสิบปีแล้วท่านดู
ทำมาหากินเจริญรุ่งเรือง ร่ำรวยมีโชคมีลาภ
เนี่ยผงน้ำเด็ดก็เช่นกันนะ
มีความ
แนวเดียวกันผมถึงบอกว่า
และแคล้วคลาดปลอดภัยตลอดมา
ดูซุ้มครับ ดูซุ้มครับสมเด็จดูซุ้มครับ
ด้วยบารมีที่องค์สมเด็จพระพุฒาจารย์โตพรหมรังสี
นะสมเด็จในไม้ตายนะดูซุ้มครับ
ท่านปลุกเสกเสริมไว้
นะครับพอดูซุ้มเสร็จท่านเนี่ย
ต่อมา
พระกดกดมือพอยกมือขึ้นยกแม่พิมพ์ขึ้นเลยดูมูลสูงนะดูที่สูงขององค์พระครับ
ปีพุทธศักราช สองพันสามร้อยเก้าสิบเก้า พิธีปลุกเสกพระสมเด็จเปลี่ยนแปลงไปบ้าง
นะเขาจะสะบัดครับดูที่สูงนะปลอมทำให้เราดูตรงที่
กล่าวคือ สมเด็จได้เอาบาตรที่ใส่พระพิมพ์ ทั้งเก่าและใหม่ไว้ตั้งแต่ครานั้น
ปลอมทำไม่ได้ครับท่าน
ไปตั้งไว้ที่หอสมควร
ท่านดูผงนะท่านดูผงนะท่านท่านดูผงนะ
หน้าพระประธาน และวงสายสิญจน์จากพระประธานไปยังบาตรพระ
ท่านดูผงนะเชียงแสนท่านมาดูผงสุโขทัย นะผงเดียวกันครับแต่อยู่ที่ว่าอยู่วันหน้าไหนท่านดูนะ
อาราธนาภิกษุทั้งปวง ที่มาเจริญพระพุทธมนต์ในระหว่างเข้าพรรษาว่า
ท่านดูผงนะครับ
ช่วยกันปลุกเสกพระของฉันด้วย
แล้วข้างๆนั่นนะท่านว่าอะไร
ทำเช่นนี้ตลอดฤดูกาลเข้าพรรษา
ของวิเศษทั้งนั้นนะฮะของวิเศษทั้งนั้นนะท่านดูนะ
ครั้นครบกำหนดไตรมาสแล้ว
ทำไม่ได้ท่านดูผงสมเด็จนะครับผงเดียวกันครับท่านดูให้ดีนะฮะ
สมเด็จก็เอาพระที่ปลุกเสกครบกระบวนความแล้ว ไปบรรจุไว้ตามเจดีย์ของวัดต่างๆเช่น
ท่านดูให้ดีนะท่านท่านดูผงให้ดีนะท่าน
วัดชีปะขาว
ท่านแหวกนะแหวกเข้าไปตรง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 สิ่งที่ท่านมองไม่เห็น
วัดศรีสุดาราม วัดตะไคร้ที่แขวงปูนเก่า
ท่านเห็นเกสรไหมครับเกสรตรงหน้านะท่านดูนะแล้วท่านมองลึก
วัดระฆัง ชัยโยอ่างทอง
แถวข้างๆเกสรท่านจะเห็นละอองนะ
วัดบางปรก วัดอิน
ละอองเม็ดเม็ดเม็ดถ้าท่านใช้กล้องสิบเอ็กซ์โทรศัพท์ถ่ายไม่ติดนะเขาจะเป็นเม็ดทองคำครับ
และแจกให้ผู้คนที่สนใจนำไป ท่านเจ้าพระคุณสมเด็จ เคยติดการฉัน
นะกระจายนะเม็ดทองคำเม็ดนาคเม็ดเงินนะก็กระจายทั้งองค์เลยท่าน
แต่พอถึงอายุ หกสิบสองปี ท่านเลิกฉันหนักแล้ว
ตะพังเงินนะไม่ใช่เงินธรรมดานะ
เปลี่ยนจากการจำไม้ มาเป็นการบริกรรม
ท่านเห็นไหมท่านลองแหวกนะแหวกเข้าไปตรง
ฉันด้วยประคำ
ตรงที่ที่ท่านว่าท่านมองไม่เห็นนะท่านลองมองในตรงที่ท่าน
จนถึง แปดสิบสี่ปี สองเดือนห้าวัน
ท่านนึกว่าท่านมองไม่เห็นนะท่านลองนึกนะมองในตรงที่ท่านมองไม่เห็นนั่น
มรณภาพ เมื่อเวลาสองยาม
เนี่ยท่านจะเห็นเกสรเห็นไหมฮะ
วันที่ ยี่สิบสองมิถุนายน
ท่านดูเนื้อนะ ท่านดูเนื้อแล้วเห็นจะเส้นวิ่งตรงที่ท่านมองไม่
พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสิบห้า ตรงกับ
ท่านมองเรื่อยๆเดี๋ยวท่านจะเห็นหัวจิกครับ
วันแรมสองค่ำเดือนแปด
นะท่านเห็นหัวจิกก็ยังเอ่ยผมเห็นแล้วนะ
ปีวอก ณหอสวดมนต์
หัวจิกเนี่ยตรงที่ท่านมองไม่เห็นเนี่ย
วัดอินทรวิหาร
นะเป็นขีดเหมือนลูกตาซ้ายมือเราแล้วข้างล่างเป็นปากท่านจะเริ่มยิ้มมาท่านยิ้มครับ เนี่ยมิติสมเด็จเป็นแบบนี้ท่านดูนะท่านยิ้มครับ ถ้าท่านเห็นลูกตานะเห็นขีดลูกตาซ้ายมือเรานะครับ แล้วท่านลองมองดูข้างล่างนะท่านจะงอนเหมือนปากนะฮะ แล้วท่านเห็นลูกตาซ้ายมือเห็นปากท่านจะเห็นหน้าตามีคิ้วมี ช่างกษัตริย์เขาก็แกะมีหมดครับคิ้วหน้าตาจมูกปากมีแต่เขาต้องสมส่วนฮะต้องสมส่วน
หลังจากที่เจ้าพระคุณสมเด็จโต มรณภาพไปแล้ว
แล้วท่านดูดีๆหน้าท่านมีหลายหน้าท่านดูนะ
พระสมเด็จที่สร้างโดยพระในวัดระฆัง อย่างเช่น หลวงปู่นาคที่สร้างคู่ขนานมากับเจ้าพระคุณสมเด็จโต
ดูดิครับ ท่านดูดิฮะสวยไหมล่ะ
ออกมาสู่สายตาประชาชนจำนวนมาก
นะเดี๋ยวผมยกกล้องนะกด
นอกจากนั้น
กดกด
ยังมีกลุ่มนักนิยมสะสมพระสมเด็จทำปลอมกัน
กดโน้ตบุ๊กก่อนท่านดูนะ แล้วยันคะนี่มีนะครับ
มากมาย
มองต้องต้องต้องดูอ่ะต้องดูมีครับบางครับ
เผยแพร่โดย
ชัดชัดเกครับเนี่ยเส้นกากบาทเนี่ยตรงนี้ยันคะท่านดูนะฮะ
พิพิธภัณฑ์พระนางพญาสำนักงานใหญ่ ใกล้ด่านเก็บเงินทางด่วนจตุโชติ
กดแม่พิมพ์ลงไปแล้วยกขึ้นท่านดูเดี๋ยวเขาเขาดูดจนเป็นเป็นเป็นสันตรง
ถนนจตุโชติ สิบหก แขวงอเงิน เขตสายไหมกรุงเทพ
ตรงพระเกศท่านเห็นไหม ท่านเห็นเส้นตรงพระเกศไหมเป็นสันขึ้นมา
ศูนย์แปดสาม สองสามสี่ เจ็ดหนึ่ง
ผมเรียกสันหมดเลยท่านดูในปลายสูงเรียกสันท่านดูเนื้อท่านเห็นยังฮะ ท่านเห็นเนื้อต้องดูนานๆนะท่านดูดูนานๆท่าน ดูนานๆเดี๋ยวผมกดกดไอ้ไอ้ไอ้โน้ตบุ๊กเงียบไปฮะเขาเขาเงียบไปฮะเดี๋ยวเดี๋ยว นะครับ นะเขาเงียบไปท่าน ท่านดูนะฮะเดี๋ยวท่านดูเชียงแสนเนื้อเดียวกันเลยนะ เนี่ยท่านดูนะฮะ เราก็เราก็ศึกษา
พิพิธภัณฑ์พระนางพญา
เราก็ศึกษาหาความรู้ไปเรื่อยนะฮะ
จตุโชติสิบหก
นะครับ
ศูนย์รวมนำความรู้จากพระที่พบเจอตามที่ต่างๆอักษรเน
นะครับเราศึกษานะ
ที่วัดบางขุนฉาน
เพื่อ เพื่อบุญบุตรหลาน
ตั้งแต่นั้นมาท่านเจ้าประคุณสมเด็จโตพรหมรังสี
นะครับ เราก็ฟังแต่ประวัติสมเด็จนะนะฮะ
ได้ออกธุดงค์ทุกปี ได้พบครูบาอาจารย์ดีๆหลายรูป
นะครับท่านดูนะฮะท่านเห็นอย่างนี้นะฮะ
เช่น
นะมึงนี่เห็นเนื้อมาจัดนะท่านเห็นอย่างเงี้ย
อาจารย์คง อาจารย์แสง
เนี่ยดูพระใหม่เงี้ยนะท่านดูนะพระใหม่แต่พอท่านเข้าไปไม่ใหม่นะท่านดูนะ
อาจารย์ จนท่านเจ้าประคุณสมเด็จโต ได้สมณศักดิ์เป็นพระครูสามัญ
นะท่านดูนะไม่ใหม่นะ
ในปีพุทธศักราช สองพันสามร้อยหกสิบเก้า
เนี่ยอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยจัดนะเนื้อเดียวกันครับเนื้อเนื้อเดียวกันครับเนื้อเดียวกันครับ
อายุสามสิบเก้าปี
อยู่ที่ค่าแป้งครับท่านดูนะฮะเดี๋ยวเราต่อนะ
สมณศักดิ์นี้ ท่านเจ้าประคุณสมเด็จโตไม่รับ
เนี่ยเนื้อเดียวกันครับเนื้อสามองค์ทั้งเนี้ย
ที่ไปธุดงค์ ไปคราวนี้
ทั้ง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 กี่องค์เนี่ย
ท่านได้ไปถึงประเทศเขมร
หกองค์นะวันอาทิตย์เลขหก
ไปอยู่เขมรถึงสามปี
ทั้งหกองค์เนี่ยเนื้อเดียวกันหมดท่าน
แล้วท่านก็กลับมาสอนนักธรรม
นะ
ที่วัดบางขุนพรหมนอก
เนื้อเดียวกันหมดเนื้อเดียวกันหมดครับท่านเนื้อเดียวกันหมดครับ
พุทธศักราช สองพันสามร้อยเจ็ดสิบแปด
ดูให้ดีครับอยู่ที่ค่าแป้งครับท่านฮะ
ได้รับพระราชทานสมณศักดิ์จากพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว
ครับท่านนะเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเรามาดู ไอ้นี่ดีกว่าเชียงแสนแล้วเดี๋ยวเราพอเราจะยี่สิบนาทีแล้วนะฮะ
เป็นพระครูปริยัติธรรม ตั้งแต่นั้นมา อายุ สี่สิบแปดปี
เนี่ยเชียงแสนนะท่านดูนะ
เป็นพระครูอยู่แปดปี
เชียงแสนเชียงแสนสุโขทัยนี่สุโขทัยสุโขทัยเอามาสามองค์เชียงแสนคลิปที่แล้วสามองค์
ในขณะที่ ท่านเจ้าประคุณสมเด็จโตพรหมรังสี ครองสมณศักดิ์เป็นพระครูปริยัติธรรม
สามองค์เนี่ยเนี่ยเชียงแสนนะไม่ได้บรรยายนะฮะ
ท่านได้ทำพระพิมพ์เอาไว้มากมาย
โตนะคำว่าโตอยู่นี่นะสุขโตอ่ะสุขโตเนี่ยนะอยู่ตรงหน้าผากทุกองค์นะโตนะ
แจกบ้าง ให้พระในบรรจุกรุตามวัดต่างๆบ้าง
คล้ายๆเต็มนะคล้ายๆ
นี่คือพระ
ตอเต่านะ
พระครูปริยัติธรรมโต
ตะตะเอตอเต่าวแหวนสี่หัวจิกนะนี่สุโขทัย
สร้างที่วัดบางขุนพรหมนอก และวัดระฆังโฆสิตาราม
ไอ้เชียงแสน นี่เชียงแสนนะท่านเห็นแล้วนะ
ต่อมารัชกาลที่ห้าขึ้นครองราชย์
คลิปที่แล้วนะขยายลึกนะคลิปที่แล้วก็ขยายลึกนะ
ในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสิบเอ็ด
แต่ไม่ได้บรรยายเนี่ยค่าแป้งทั้งนั้นท่านอรหังมีหมดนะ
สมเด็จโต ท่านได้สั่งให้กรมวิจารณ์แกะแม่พิมพ์
อรหังมีหมดนะรอเรือขีดรอเรือมีหมดนะไม่ได้พูดอย่างเดียวนะต้องเห็นด้วยท่าน
ไปทำพระถวายรัชกาลที่ห้า แต่ละพิมพ์จะมีชื่อเรียกดังนี้
เพราะว่ามีอ่ะ พลิกยังไงก็มีท่าน
หนึ่ง
นะพลิกมาด้านหลังยังไงก็มี
สร้างถวายรัชกาลที่สี่
รอเรือขีดรอเรือครับ
จะมีเส้นทิพย์สองเส้น
ผมพลิกนะท่านดูเอาเองนะรอเรืออรหังนะฮะ
อยู่สองข้าง เรียกว่าพิมพ์พระแก้ว
มีทุกองค์ครับ
พิมพ์ใหญ่
นะครับมีทุกองค์ครับอรหังนะฮะ
สอง สร้างถวายรัชกาลที่ห้าขึ้นครองราชย์
นะอรหังมีทุกองค์นะเนี่ยรอเรือเห็นไหมรอเรือเบลเลอร์เลยนะตัวองค์แรก
มีหูสองข้าง และข้างเดียว เกศทะลุซุ้ม
รอเรือขีดรอเรืออรหังมีทุกองค์นะท่านนะฮะ
มีเนื้อเกินที่เกศ และมีฐานสองชั้น
มีหัวจิกมีปลายรอเรือมียันร้อยสิบสองยันเยอะแยะ
เรียกว่า พิมพ์เชียงแสน พิมพ์ใหญ่
นะเยอะแยะยันเต็มไปหมดท่านจานสารพัดยันนะเราไม่ทราบท่านหรอกนี่ท่านดูนะเหมือนสวรรค์ไหมล่ะ
สาม สร้างให้ข้าราชการชั้นผู้ใหญ่ และนักธุรกิจ จะมีเส้นทิพย์เส้นเดียว มีหูข้างเดียว
แล้วท่านเห็นรอยรอยรอยที่
เรียกว่า พิมพ์ทอง
ขาดหายของของ
พิมพ์ใหญ่
ของลายไม้นะนั่นแหละคือยันบทพุทธคุณนะท่านร้อยสิบสองยันนะ
สี่ สร้างแจกไพร่ฟ้าทั่วแผ่นดิน
นะท่านนึกถึงตารางตารางมุงลวดนะฮะ
จะไม่มีเส้นทิพย์และไม่มี เรียกว่า
แล้วมีเขียนยันตารางมุงลวดจะหายเหมือนกันครับเหมือนตารางลายไม้ท่านดูนะ
พิมพ์สุโขทัย พิมพ์ใหญ่ ห้า
ท่านดูนะรอเรือขีดรอเรือท่านดูนะ
มีหูติ่งสองข้าง หูซ้ายติดบางๆบางพิมพ์ไม่มี
ท่านดูนะอรหังนะฮะรอเรือขีดรอเรือ
มีฐานสองชั้น
เรามีเรามีพระองค์ท่านนะผงท่านให้ชมนะ
เรียกว่า พิมพ์ฐานแสมพิมพ์ใหญ่
ประวัติเราก็ต้องพึ่งพาอาศัยเขาเราไม่ได้ทำมาหากินนะ
หก สร้างแจกคนทั่วไป เรียกว่า
เราเอาอะไรดีก็ดีนะอะไรนั่นเรามาสร้างบุญเนี่ยท่านก็ช่วยผมท่านดูพิมพ์กันนะครับช่างกษัตริย์ครับ
พิมพ์พระประธานพิมพ์ใหญ่ ในบรรดาพระเณรที่มาเรียนพระปริยัติธรรมกับท่านเจ้าพระคุณสมเด็จโตพรหมรังสี
นะนี่เชียงแสนนะ ท่านดูสุโขทัยเออนี่นี่เชียงแสนท่านท่านดูสุโขทัยนะฮะ
มีพระครูเป้า เจ้าอาวาสวัดสิงห์ ตำบลบางคูเวียง
สุโขทัยนะฮะสุโขทัยอันนี้สมบูรณ์
อำเภอบางกรวย จังหวัดนนทบุรี
สุโขทัยนะฮะสุโขทัยนะฮะ
และพระครูดึกเกสโร
นะ ไอ้ ไอ้บล็อกเดียวกับลุงพุทธนะฮะ
อดีตสามเณร ผู้เป็นน้องชาย
บล็อกเชียงสุโขทัยบล็อกพระชิราชนะท่านนะฮะ
ของพระครูเป้า เข้าร่วมเรียน ที่วัดบางขุนพรหมนอก
นะท่านดูนะฮะ
กับพระเณรวัดต่างๆจำนวนมาก
น วลเจ้า
หลังเรียนจบหลักสูตรแล้ว
พี่เอ๋
ท่านเจ้าพระคุณสมเด็จโตพรหมรังสี
ย คำน้อง
ก็มอบพระสมเด็จสี่เหลี่ยมเศียรฟักหรือพระสมเด็จ
เอ่ยรำ คร่ำคร
ให้แก่พระเณรทุกรูป
วญท่านท่านดูยันด้วยนะ
พระครูเป้าและพระครูดึกเกสโร ก็ได้รับแจกพระสมเด็จรูปละหนึ่งย่ามในครั้งนั้นด้วย
น วลเจ้าลืมและพี
หลังจากท่านเจ้าพ่ระคุณสมเด็จโตพรหมรังสี
เอ๋ ย
และพระครูเป้ามรณภาพลงแล้ว
คำน้อง เอ่ยล้ำ
สามเณรดึกเกสโร
คร่ำคร
ก็โตเป็นหนุ่ม
วญ
อุปสมบทเป็นพระภิกษุ
ถ้อยคำเหมื
ครองสมณศักดิ์เป็นเจ้าอาวาสวัดสิงห์
อนจะช
สืบทอดต่อจากพระครูเป้า
วน ใจ
พระผู้เป็นพี่ชาย
พี่
อยู่นานหลายปี
ห วนครวญคร่ำอะไร
ต่อมาถึงปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบเจ็ด
น้ำตา
เป็นช่วงสงครามโลกครั้งที่สอง เริ่มสงบใหม่ๆ
อาบแก
ก็มีสองแม่ลูกพากันอพยพหนีภัยสงครามมาจากจังหวัดราชบุรี
้ม เพียงแซ มด้วยเพ
นำเด็กชายวัยหกขวบ
ชร สวัย
ทราบชื่อในเวลาต่อมาว่า
แวววับ
ชื่อเด็กชายวัลลภ
จับ
มาฝากให้อยู่รับใช้พระเณรและเรียนหนังสือ
หัวใจ คราวแสงใต
ที่โรงเรียนแจ่มชื่นวิทยาคม โรงเรียนของทางวัดสิงห์
้ งามจับ
ที่พระครูดึกเกสโรเป็นเจ้าอาวาสอยู่
ตา
หลังจากพระครูดึกเกสโร
พันท้ายนรสิงห์ครับ
ครองสมณศักดิ์เป็นเจ้าอาวาสวัดสิงห์แล้ว
เอาเพลงนี้ไปประกอบเป็น
สุขภาพของพระครูดึก
เป็นในหนังครับ
ก็เริ่มเจ็บป่วยอ่อนๆแอดๆ
น วล
ท่านจึงบอกให้นายวัลลภ
แสงเพชร
เด็กชายที่แม่พามาฝากให้อยู่กับพระที่วัดสิงห์
เกล็ดแก้ ว
ตั้งแต่อายุหกขวบ
อันล้ำค่
นำย่ามพระสมเด็จที่ท่านเจ้าพระคุณส เด็จโตพรหมรังสีให้ไว้
คราเมื่อ
ขึ้นไปซ่อนบนเพดานพระอุโบสถ และเพดานพระวิหาร
แสง
โดยบอกกับนายวัลลภไว้ว่า
ไฟ ส่องมา
ไปไหนก็ให้เอาไปด้วย
แวววาวชวนชื
พระเอก่ที่วัดสิงห์ในสมัยนั้นมีอยู่ไม่กี่รูป
นช ม น้ำตา
ส่วนมากเป็นพระบวชใหม่ บวชอยู่ได้ไม่นานก็สึก
อาบแก้ม
ต่อมาพระครูดึกเกสโร
เพียงแซ
ก็มรณภาพลง
มด้วยเพชร สว
พระวิหารวัดสิงห์
ย
พระอุโบสถวัดสิงห์
แวววับ จับ หัวใจ
พระครูเป้า พระครูดึกเกสโร
คราวแสงใต้
เจ้าอาวาสวัดสิงห์รูปปัจจุบัน
งามจับตา
ไม่ต้องสงสัยกันแล้วนะครับ ว่าพระสมเด็จในพิพิธภัณฑ์พระนางพญาจตุโชติสิบหก
น วล
จะเป็นพระเก๊พระปลอม พระผิดพิมพ์
เสริมเพชร
ฉาน
เกล็ดแก
ตั้งแต่นั้นมาท่านเจ้าพระคุณสมเด็จโตพรหมรังสี
้ว อันล้ำค่า
ได้ออกธุดงค์ทุกปี
คราเมื่
ได้พบครูบาอาจารย์ดีๆหลายรูป
อ
เช่น
แส
อาจารย์คง
ง
อาจารย์แสง
ไฟ ส่องมา
อาจารย์ของ จนท่านเจ้าพระคุณสมเด็จโต
แวววาวชวนชื่นชม
ได้สมณศักดิ์เป็นพระครูสามัญ ในปีพุทธศักราช สองพันสามร้อยหกสิบเก้า
สวยครับท่านดูนะ
อายุ สามสิบเก้าปี
สวยครับท่านดูหน้าตาจมูกปากหุ่นท่านนะ
สมณศักดิ์นี้ ท่านเจ้าพระคุณสมเด็จโตไม่รับ
สวยครับเชียงแสนครับสวยครับ
หนีไปธุดงค์
นะยอมรับครับเนี่ยท่านดูเชียงแสนช่างกษัตริย์ครับ
ไปคราวนี้ ท่านได้ไปที่ประเทศเขมร
ไม่ได้ช่างกลางนานะครับท่านดูสวยครับช่างกษัตริย์ให้ดูซุ้มอย่างเดียวก็ซุ้มทำไม่ได้ครับ
ไปอยู่เขมรถึงสามปี แล้วท่านก็กลับมาสอนนักธรรม ที่วัดบางขุนพรหมนอก
ซุ้มไม่ได้แล้วถ้าเจอซุ้มแล้วท่านจะเห็นทุกอย่างนี่เก๊ครับ
ในปีพุทธศักราชสองพันสามร้อยสิบแปด
แข็งปักเลยครับ
ได้รับพระราชทานสมณศักดิ์จากพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว
นะท่านดูนะทุกองค์ไม่มีแข็งเลยนะท่านดูนะฮะ ดูซุ้มครับเนี่ยดูช่างกษัตริย์เนี่ยดูซุ้มดูเขายุบนะฮะ
เป็นพระครูปริยัติธรรม ตั้งแต่นั้นมา อายุสี่สิบแปดปี
ท่านดูช่างกษัตริย์แต่ละองค์นะฮะนี่เชียง
เป็นพระครูอยู่
สุโขทัยอ่ะท่านดูนะ หน้าตาจมูกปากเขายุบครับท่านดูนะฮะแต่ละองค์นะมันยกให้ท่านดูนะฮะ
ในขณะที่ ท่านเจ้าพระคุณสมเด็จโตพรหมรังสี
เดี๋ยวพอนะยก
ครองสมณศักดิ์เป็นพระครูปริยัติธรรม
องค์ที่สององค์ที่สามอ่ะ องค์ที่สามอ่ะท่านดูนะฮะนี่นี่นี่สุโขทัยท่านดูนะ
ท่านได้ทำพระพิมพ์เอาไว้มากมาย แจกบ้าง ให้พระนำไปบรรจุกรุตามวัดต่างๆบ้าง
นะเรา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 ฟังคำบรรยายได้นะแต่ว่า
นี่คือพระผง
จริงเท็จเงี้ยแบบแบบยายขำนะ
พระครูปริยัติธรรมโต
ไม่มีแล้วครับยายขำครับ
สร้างที่วัดบางขุนพรหมนอก
นะท่านสร้างผงนะฮะเป็นปีๆแล้วยายขำเป็นที่บ้านไม่ใช่ครับท่านลองคิดดู
และวัดระฆังโคสิตาราม ต่อมา
ง่ายๆครับท่านดูนะนี่นี่ท่านดูสุโขทัยนะครับ
รัชกาลที่ห้าขึ้นครองราชย์ ในปีพุทธศักราชสองพันสี่ร้อยสิบเอ็ด
ดูช่างกษัตริย์เนี่ยเราฟังครับเราฟังสิ่งดีแล้วก็รับไว้สิ่งไม่ดีแล้วก็ผ่านหูนะท่านดู
สมเด็จโต ท่านได้สั่งให้หลวงวิจารณ์แกะแม่พิมพ์
นะท่านดูนะฮะ
ไปทำพระถวายรัชกาลที่ห้า
เราศึกษากันนะฮะเราสี่สิบกว่าปีแล้วเล่นเนื้อท่านดูเนื้อเลย
แต่ละพิมพ์จะมีชื่อเรียกดัง
ท่านดูนะฮะท่านดูนะฮะท่านดูนะฮะท่านดูช่างกษัตริย์นะครับ
หนึ่ง สร้างถวายรัชกาลที่สี่
นะทีละองค์นะท่านดูนะฮะ
จะมีเส้นทิพย์สองเส้น
นะท่านดูช่างกษัตริย์ครับ
มีหูสองข้าง เรียกว่าพิมพ์พระแก้ว
ท่านเห็นแล้วนะเราสร้างบุญกันวันอาทิตย์นะวันวันที่วันที่สิบนะวันนี้
พิมพ์ใหญ่ สอง
น่าเห็นอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยท่านดูนะท่านต้องดูให้ดีครับท่านดูนะฮะท่านดูนะฮะ
สร้างถวายรัชกาลที่ห้าขึ้นครองราชย์ มีหูสองข้างและข้างเดียว
ท่านดูนะเส้นจีวรนี่คมกริบเลยท่านดูแล้วหัวไหล่ท่านเห็นไหม
มีทะลุซุ้ม มีเนื้อเกศที่เกศและมีฐานสองชั้น
หัวไหล่สองข้างนี้โอ้โหแล้วดูหูท่านเนี่ย
เรียกว่า พิมพ์เชียงแสน
หูลงมา
พิมพ์ใหญ่
ก็โหดูหูท่านเนี่ย
สาม
หูต้องแบบนี้ครับหูแข็งโดกเลยฮะ
สร้างให้ข้าราชการชั้นผู้ใหญ่ และนักธุร
เหมือนเหรียญหลวงพ่อเอี่ยมวัดหนังไอ้เสมาขวามือเรานะสองเส้น
จะมีเส้นทึบเส้นเดียว หูข้างเดียว เรียกว่า พิมพ์ทอง
แข็งโป๊กทำหมดแล้วครับตัดยงตัดยันทำเหมือนสมเด็จหมดแล้วครับ
สี่ สร้างแจกไพร่ฟ้าทั่วแผ่นดิน
แล้วตัดไม่เหมือนแล้วครับตัดใหม่ท่านดูนะท่านดูเก้าเส้นแปดยันเนี่ย
และไม่มีเส้น และไม่มีหู เรียกว่า พิมพ์สุโขทัยพิมพ์ใหญ่
ท่านดูนะเก้าเส้นแปดยันสภาพนี้ท่านดูนะ
ห้า
ท่านดูยันนะยันท่านเป็นแบบนี้นะเก้าเส้นแปดยันนะผมย้ำนะ
มีหูติ่งสองข้าง หูซ้ายติ่งบางๆบางพิมพ์ไม่มีหู
เดี๋ยวท่านดูนะเก้าเส้นแปดยันท่านสภาพเนี่ยท่านดูนะ
มีฐานสองชั้น เรียกว่า
นะท่านดูแต่ละองค์นะเก้าเส้นแปดยันก็เป็นนะเกณฑ์ทำไม่ได้ละท่าน
พิมพ์ฐานแซมพิมพ์ใหญ่ สร้างแจกคนทั่วไป
เนี่ยผมก็ไม่เกได้ยินเลยนะเก้าเส้นแปดยันก็เป็นแบบนี้ท่าน
เรียกว่า พระประธานพิมพ์ใหญ่
นะท่านดูนะฮะ ท่านดูนะเก้าเส้นแปดยันช่างกษัตริย์ก็เป็นอย่างเงี้ยแล้วเก๊ทำอย่างนั้นไม่เหมือนครับ
ในบรรดาพระเณรที่มาเรียนพระปริยัติธรรมกับท่านเจ้าพระคุณสมเด็จโตพรหมรังสี
เนี่ยท่านดูนะฮะดูดูนะฮะ
มีพระครูเป้า เจ้าอาวาสวัดสิงห์
เนี่ยเนี่ยเนี่ยท่านดูนะเชียงแสนก็ล่ำนะท่านดูเก้าเส้นแปดยันท่านดูนะเนี่ยเชียงแสนนะดูสุโขทัยสามองค์นะ
ตำบลบางคูเวียง อำเภอบางกรวย จังหวัดนนทบุรี และพระครูดึกเกสโร อดีตสามเณร
ท่านดูพลิกนะดูเก้าเส้นแปดยันนะท่านดูนะ
ผู้เป็นน้องชาย เป้าเข้าร่วม
ท่านดูนะผมจะพลิกให้ท่านดูเก้าเส้นแปดยันนะท่านดูนะ
ที่วัดบางตะทองอ้อ กับพระเณรวัดต่างๆจำนวนมาก
ท่านมองดูเส้นนะฮะ ปลอมเก๊ทำไม่ได้แล้วเนี่ยเนี่ยเนี่ยร้อยห้าสิบปีเนี่ยผมพลิกให้ท่านดูเนี่ย
หลังเรียนจบ ท่านเจ้าพระคุณสมเด็จโตพรหมรังสี
ผมพลิกให้ท่านดูเนี่ยท่านดูนะ
ก็มอบพระสมเด็จสี่เอี่ยมชิ้นฟัก
ทำไม่ได้แล้วครับ
เรื่องสมเด็จ ให้แก่พระเณร
นะทำได้แล้วคนเพิ่งหัดเล่นนะนี่เล่นมาห้าสิบหกปีเอาชื่อนะ
พระครูเป้าและพระครูดึกเกสโร ก็ได้รับแจกพระสมเด็จรูปละหนึ่งอย่าง
ชื่อนามกุลนะพ่อแม่สร้างบุญถึงท่านมาเป็น
ในครั้งนั้นด้วย
มาเป็นประกันแล้วเราไม่ท้อแล้วเราเรื่องจริงครับ
หลังจากท่านเจ้าพระคุณสมเด็จโตพรหมรังสี
เรื่องจริงต้องยอมนะความจริงก็คือจริงนะน้ำเน่าวันหนึ่งโผล่
และพระครูเป้ามรณภาพลงแล้ว สามเณรดึกเกสโร
วันหนึ่งโผล่แน่ครับ
ก็โตเป็นหนุ่ม
โผล่แล้วครับตอนนี้นะน้ำเน่าครับ
อุปสมบทเป็นพระภิกษุ
เรื่องจริงก็คือเรื่องจริงบุญบาปมีจริงนะท่านดูนะ
ครองสมณศักดิ์เป็นเจ้าอาวาสวัดสิงห์
นั่นคือของสมเด็จเดี๋ยวท่านท่านดูนะเก้าเส้นแปดยัน
สืบทอดต่อจากพระครูเป้า พระผู้เป็นพี่ชายอยู่นานหลาย
แล้วเขายุบนะดูซุ้มนะท่านดูนะเขายุบนะท่านดูนะผมพลิกให้ท่านดูอย่างเงี้ย
ต่อมาถึงปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบเจ็ด
นะเขายุบเป็นแอ่งนะฮะแล้วเขา
ทุนสงครามโลกครั้งที่สอง
ที่สูงเนี่ยเขายกนะ
เริ่มสงบใหม่ๆก็มีสองแม่ลูก
หัวใจกดแม่พิมพ์ลงแล้วยกขึ้นตอนยกขึ้นนี่ครับ
พากันอพยพหนีภัยสงครามมาจากจังหวัดราชบุรี
หัวใจครับท่านนะฮะตอนยกขึ้นครับ
นำเด็กชายวัยหกขวบ
ทำให้เกิดเราเห็นภาพตรงนี้เป็นอย่างนี้ครับ
ทราบชื่อในเวลาต่อมาว่า
นะเขาจะ ที่สูงเขาจะ
ชื่อเด็กชายวัลลภ
เขาจะสะบัด
มาฝากให้อยู่รับใช้พระเณรและเรียนหนังสือ
นะแล้วเก้าเส้นแปดยันเหล็กจานใช่ไหมท่านดูเหล็กจานแต่ละองค์
ที่โรงเรียนแจ่มชื่นวิทยาคม
ท่านลองย้อนไปดูคลิปนะเมื่อกี้ท่านลองดูเหล็กจานใช่อย่างนี้ครับ
โรงเรียนทุ่งทางวัดสิงห์ ที่พระครูดึกเกสโรเป็นเจ้าอาวาส
เก๊ทำไม่ได้แล้วครับยังไงก็ทำไม่ได้ท่านดูลูกตาท่านเนี่ย
หลังจากพระครูดึกเกสโร
ท่านดูลูกตาเลยครับพระท่านมีตาเมตตามากครับ
ครองสมณศักดิ์เป็นเจ้าอาวาสวัดสิงห์แล้ว สุขภาพ